ถ้ามีโอกาส หนูอยากให้ครอบครัวของหนูมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หนูอยู่กับคุณยาย เพราะแม่ต้องไปทำงานที่อื่น แม่จะแวะมาหาหนูทุกครั้งที่มีโอกาสค่ะ ตอนนี้บ้านหนูผุพัง กันแดด กันฝนไม่ได้ค่ะ ห้องน้ำที่บ้านชำรุดมาก หนูเลยต้องมาอาบน้ำตอนมืด ๆ เพราะกลัวคนมองเห็น หนูอยากเรียนให้จบค่ะ อยากมีอาชีพที่มั่นคง หนูฝันอยากเป็นหมอ เพราะอยากดูแลคุณยายค่ะ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวความยากลำบากของเด็กคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องจริงที่เด็กยากไร้อีกมากมายกำลังเผชิญ ร่วมอุปการะเด็กวันนี้